คนน้ำชอบหลุดอ่ะ ก็เลยถ้าไม่ได้มันแตก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อืม
วันนี้
หืม
วันนี้มี่ไม่อยากไปมอไซค์อีกแล้วนะ
อะไรนะคะ
มี่จะไปแล้วมองมี่ไม่อยากไปมอไซค์อีกแล้วตอนนี้อ่ะไม่รำคาญมอไซค์อีกแล้ว
<laughs>
ไม่ต้อง
ตบไปรอ รอสองแถวเหรอ
เซล
อ้าวรอสองแถวอ่ะไปดังนั้นรอสองแถว
ไม่ต้องเลย
ก็เดินดีๆเพื่อนเพื่อน bye bye อ่ะ bye bye
เราเจอกันใหม่นะ พรุ่งนี้อย่าร้อง
บอกบอกเขาหรือบอกตัวเอง
บอกเขาไง
แล้วเขาร้องเหรอ
ใช่
แล้วหนูอ่ะ
หนูก็ร้อง
หนูก็ร้องแล้วพรุ่งนี้หนูไม่ร้องได้ไหม เขาบอกเพื่อนว่าพรุ่งนี้ไม่ร้องใช่ไหม โอเคนัดกันกับเพื่อนไม่ร้องนะ โอเคค่ะ
ไปหานักกิมไหม
<laughs>
หานักกิม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเดินลูก
นักกิม นักกิมหน้าสวยดี แต่ไม่ของผู้ชายไม่ต้องไปนะ ไม่ของผู้ชายอยู่แล้ว อย่า ไม่ไปนะ
หืม
ผู้ชายอ่ะ ผู้ชายมี
พี่ปอนเหรอ เดินดีๆเดินดีๆอ่าจ้ะ
พี่เพื่อนน่ารักดีอ่ะ พี่เหมือนจะชมพูชมพูเลยอ่ะ